ไอไอตัวนี้โละให้นะหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาท Baby Three ใครจะเอาให้ลูกให้หลานเล่นได้เลยนะครับ ราคาวันนี้คือราคาโละจริงๆ ของแท้สิครับ บูก็ของแท้นะ ทุกอย่างของแท้หมด
ไม่มีของปลอม
ไม่มีนะ นี่คือ สมานสมาน
ฮะสมานอยู่
เลขาพี่เลขาอยู่ใน
อยู่ในกลุ่มครับ
ในไลฟ์นะครับ ช่วย F ด้วยนะครับ ภรรยาก็ชอบนะของเล่นน่ะ
พี่แจ๋วตามกลับบ้าน
ชินจังได้ครับ เดี๋ยวดูให้
เลขาบอกว่าพี่แจ๋วตามกลับบ้าน
ใช่
อ๋อเหรอ มันขายหรออ๋อ ยาย่า วี สอง นะครับ ดี เจ็ดสองหนึ่ง นะครับหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาท ใครหา
ขอดูในกล่องค่ะ ตากลิ้งได้ไหม
ตากิ้งตัวไหนครับ
ตัวอะไรครับ ไม่ได้บูฟักทองหมดแล้ว บูฟักทองหมด
ตัวนี้เหรอครับ อ๋อหมายถึง Baby Three ใช่ไหมสุ่มเอานะ Baby Three เป็นสุ่มนะ
เบบี้ทีตากิ้งได้ด้วยเหรอ
มีมีเป็นสุ่ม
มันเป็นสุ่มครับ หกสองหนึ่งไม่ดูดมันต้องทัก inbox ก่อน
ทักก่อนนะครับ
คายเบบี้มีแทบทุกตัวเลยนะ เมื่อกี้ที่ขึ้นไปราคาดีด้วยเดี๋ยวขึ้นให้อีก
ทัก ทักในแชทนะครับส่งสติกเกอร์อะไรอย่างนี้ก่อนนะครับแล้วค่อยพิมพ์นะครับ
ทุกคนราคามันถูกไปใช่ไหมจะรู้สึกว่าเหมือนแบบมันจริงหรือเปล่ามันจริงแน่ๆครับเรากำลังจะปิดที่นี่
เพราะมัน มันจริงเพราะมันขาดทุน บู วี หนึ่ง นะครับ บี ศูนย์เจ็ด นะส่วน วี สอง นะครับ บี เจ็ดเก้าห้า นะครับ
อุ๊ยน่ารักมาก มันน่ารักมากมันเป็นอย่างนี้
เลขาบอกว่าปล่อยเนื้อปล่อยตัวใช่ครับกินทุกวันเลยครับ
ใช่เหรอ พี่นนท์หลังแต่งงานปล่อยเนื้อปล่อยตัวนะครับ
ใช่ครับอ้วนครับกินแหละ
แหม
อะไรครับเพื่อน happy ครับมีภรรยาแล้ว
มีมีบู้ม่วง มีบู้ม่วงอยู่เนี่ย
เอาอะไรอะไรสั่ง
มีอะไรอ่ะ
จะกินอะไรล่ะ
มีอะไรกินอ่ะ
อือฮึมีอะไรเปิดก่อนไป
เอาเอาบู้ส่วนเล็กบู้ฟักทองไม่มี มาเดี๋ยวเวียนในนี่ให้ ดีด็อกเจ็ดหนึ่งเจ็ดนะชินจังน่ารักมากนะใครจะเอาครับเป็นเป็นหัวสี่เหลี่ยมน่ารักทุกตัวเลยนะ มา
อะไร
เราจะอยู่กับที่
ได้
แล้วเราจะให้ของมันเดินมาหาเรา
โอเค
เราควรจะ อุ้ย
พริกเม็ดเดียวพอไหม
พอ
เออนี่วิกเกิลเหลือนี่ไหน
อะไรอ่ะ
ถุงผ้าวิกเกิล ราคาไปใส่ด้วย
มันเป็นถุงผ้าที่ใช้หิ้วของมา
อันใหญ่มาก เบบี้ทีนะครับ ซี หกสองหนึ่งนะครับ
ร้อยเก้าเก้าเหมือนกันครับ
ร้อยเก้าเก้าครับ
เอาไปถุงวิกเกิลผ่านการใช้งานมาเล็กน้อย เก้าสิบเก้า บาทพอ
เดี๋ยวเราจะกินไปไลฟ์ไป
น่ารักมาก เก้าสิบเก้า บาท พี ศูนย์ สอง ศูนย์ นะครับ P โปแลนด์ ศูนย์ สอง ศูนย์ อันนี้ก็ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า นะ จะซื้อไปฝากลูกก็ได้น่ารักมาก อันนี้ก็ขาดทุนเละเทะเหมือนกันครับ
ฮะขายถุงวิกเกิลเก้าสิบเก้าบาท
ใช่ซี
เพื่อน
หก
บ้าไปแล้วหกสองหนึ่ง
สองหนึ่ง ซี หก สอง หนึ่ง นะครับ
ศูนย์สองศูนย์หมดแล้ว ศูนย์สองศูนย์หมดแล้วค่ะ
เพื่อนก็ขายถูกเกิน
มี
คอหมูกินไหม
ไม่กิน
เฮ้ย
มันมันไหมปู่
มันบ้างมันก็ไม่เป็นไรหรอกเพื่อน
สวัสดีครับ ว่าไงครับ คุย เอาอะไรอยากได้อะไรครับ
ตอนนี้พ่อค้าพักกินนิดนึงครับ
ตอนนี้เหรอ
ศูนย์สองศูนย์หมดไปแล้วครับ
ศูนย์สองศูนย์หมดไปแล้วครับ
ไปถุงผ้าครับ
บูบูเหรอครับ
บูบูไหนอ่ะบูบูถ้าเป็น วี หนึ่งนะ D boy ศูนย์เจ็ด
เนี่ยเหรอ ตัวเนี้ยเหรอ เดี๋ยวดูราคาให้เลย ราคาดีไม่มีไงครับ ดูก่อนว่า เท่าไหร่เอ่ย
ใครเอาบู วี หนึ่งนะอันนี้
มันมีตั้งหลายสีนะตัวเนี้ย
อันนี้ บี ศูนย์เจ็ด นะครับห้าร้อยสามสิบบาทบูวี
มี
หนึ่ง นะครับ
บีศูนย์ เจ็ด ครับ
ส้มตำมาแล้วครับโอนตังแล้วจะเป็นเพจเพจทักไปนะเพราะผมไม่ทัก <laughs> ถ้าผมทักไปนี่ไม่ใช่ไม่น่าใช่แล้ว
พี่นนท์ทักไปเหรอ
ไม่ใช่มันเป็นข้อความออโต้นี่ใจเย็นนะเพื่อนนะ
แล้วยุงเข้าไปตายในส้มตำเนี่ยนะ
ไหน
นี่ไง
มันกินอยู่มันไม่ตาย
มันกินได้เหรอ
นี่ไงเห็นไหมมันหิวส้มตำมาเพื่อนยุง
ยุงกินส้มตำทำไมอะงง
ยุงอาจจะท้องอยู่ต้องการของเปรี้ยวอะไรเงี้ย
กินมื้อละนิดละหน่อย
เพื่อนก็กินเยอะๆบ้างนะครับภรรยาบ่นมาว่าตัวนิดเดียว
นี่แหละเยอะแล้ว ใครบอก
ก็บอกว่าผอมไป
ใครบอกเขาบอกเหรอ
เออ
ม่อนชีมีเหรอมีเต็มเลยม่อนชี
ต้องไปหาให้ข้างหลัง
ก็ไม่รู้อยู่ไหนครับเอาตัวอะไรอ่ะเดี๋ยวเอาให้มีคายเบบี้ราคาต่ำกว่าป้ายอ่ะคายอาเกนเอาไหมครับ
อันนี้ด้วยอันนี้ด้วย
หกร้อยเจ็ดสิบตัวไหนก็
มาทัดให้
ยังอีกเหรอ
มีเก้าสิบห้ากับวีนปลา ขโมยส้มตำ
นี่ก็ลดถูกมากนะ
ถูกมากแล้ว
เอาถูกอีกอะ ใครจะเอาเอาไปเลย ร้อยเก้าสิบเก้าบาทเหมือนกัน
นี่มัน summer sale เนี่ย
นี่มันคือเหมือนแบบกะร้านเจ๊งอะ
อืม
จากสามร้อยห้าสิบเหลือร้อยเก้าสิบเก้านะครับชื่อมาตาต้าน้องหน้าตาเป็นแบบนี้ อูแล้วน้องน่ารักซะด้วย น้องเปลี่ยนลูกกระตาได้
ขอบคุณครับ
เป็นอย่างนี้
ซีแคทเก้าสี่ห้าครับร้อยเก้าเก้าครับ ซีแคทเก้าสี่ห้านะเป็นสุ่มนะ
ปู่ได้เบิ้ล ปู่ได้เบิ้ลไก่แล้ว
หืม ไก่ไม่กินเหรอ
ไม่ใช่จะกินแค่นี้แล้ว
อ้าวแล้วให้สั่งไก่มาทำไมก่อน
เพราะว่า ก็ตอนแรกว่าจะกินแต่ว่า
เพื่อน
แค่นี้แหละกำลังดี
อืม
อืมเก้าสี่ห้าพิมพ์เต็มเลย ใครจะเอา ซี แคท เก้าสี่ห้านะเหลืออีกแค่ ไม่กี่ตัวแล้วครับร้อยเก้าสิบเก้าถูกมากจริงๆถูกมากแน่ๆชัวร์ครับ
ส่งของน่าจะแพ็ควันศุกร์นะ
หรอ
นะจะพยายาม
ก็สุกก็คือมะรืน
ใช่
ส่งของมะรืนนะครับ
ครับจะเริ่มส่งนะจะถึงถึงเดี๋ยวว่ากันอีกที
พรุ่งนี้แพ็ค
เฮ้ย แพ็ควันศุกร์พรุ่งนี้พฤหัส มะรืนนะมะรืน เริ่มแพ็ค
เหลือสามตัวสุดท้ายนะครับ
พี่นนท์อ้วนเพราะแบบนี้ใช่ครับ ตอนนี้เน้นเพิ่มน้ำหนักครับไม่ได้ลด
ที เก้าสี่ห้าเหลือสองตัวสุดท้ายนะขอม่อนชีหน่อยไม่รู้มันดูม่อนชีอยู่ไหนเดี๋ยวต้องไปรื้อมาครับแป๊บนึงนะ
บอกไม่กินข้าวเหนียวด้วยเหรอ ข้าวเหนียวก็อ้วนอีก
อืม ปู่ไม่กินเหรอ
เขาถามว่าทำไมไม่กินเราอะ
ใครบอก
นี่ไงเขาพิมพ์อยู่
ปู่ต้องกินข้าวเหนียวเลยจะได้แบบเดี๋ยวไม่มีแรง
มากไปแล้ว ทุกวันนี้แรงก็เยอะเกินไปแล้ว
ไอ้น้องนี่เหลือตัวสุดท้ายแล้วนะ ซี เก้าสี่ห้า ร้อยเก้าสิบเก้าเท่านั้นนะครับ
สี่เก้าร้อยสี่สิบห้าหมดสี่เก้าร้อยสี่สิบห้าหมดแล้วค่ะ
เฮ้ยไม่กินส้มตำหมดแล้วอ่ะ
ฮะ
กินไว
มันเป็นพืชไง
เป็นพืช
มันเป็นมะละกอไง
แล้วให้สั่งไก่มาไม่กินไก่โอ้โห
กิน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 นะกินก็ได้ช่วยกินชิ้นหนึ่ง
เออ ต้องชิ้นหนึ่ง จิ้มเปล่า
ไม่จิ้ม
ไม่จิ้มอีกแล้ว
เก้าหนึ่ง ม่อนชีเจอตัวเดียวเหรอ
เจอแค่นี้
เยี่ยมมาก
สามอันแน่สีอ่ะ อันเล็กๆ
เขาย่างไก่อร่อยมากเลยนะ ฮะพี่พีพี่นนท์ยืมนาฬิกาจะให้ไหมคะ
ยืมอะไรกัน
เอาสวัสดไหมครับอยู่ตรงนี้เอง
ไม่เอาเอาที่ข้อมือดิครับ เพื่อนเรายืมไปถ่ายรูปแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวไปออกข่าว หกแปด
หก แปดหกนะครับดีด็อกหกแปดหกม่อนชิจิ๋วจิ๋วขนาดไหนอะ
นั่นแหละจิ๋ว
อุ๊ยแป๊บหนึ่งนะ
อะไร
กำลังดูรหัส
เพื่อนเขาบอกยืมนาฬิกาหน่อยเร็ว
ฮะ
เอานาฬิกามายืมหน่อยเร็ว
เออ
เร็ว
ม่อนชิชินั่ง อ๋อมีตัวเดียวด้วย
ไก่ยิงแค่นี้
เดี๋ยวปู่เดี๋ยวมันก็หมดถ้าปู่อยู่อ่ะ
เราเสียดายเพื่อนเพื่อนสั่งแล้ว
มา เราไปอะไรต่อไม่ต้องกินมันไม่มันไม่อ้วน
ไม่อ้วนอะไรอ่ะ
มันเป็นโปรตีนกินกับข้าวเหนียวไป จริง
มันอ้วนเพราะข้าวเหนียวนี่แหละ
ไม่มันไม่มีอะไรอ้วนถ้าเราคิดว่ามันไม่อ้วนมันก็ไม่อ้วน
ไม่ถ้ากินเยอะขนาดนั้นมันก็อ้วนนะเพื่อน
เขาบอกว่าถ้าเราบอกว่า ถ้าเราบอกตัวเองว่าแบบให้เราเผาผลาญเยอะๆเราก็จะเผาผลาญเยอะ
อ๋อมันจะพอทาน เราต้องออกกำลังกาย นี้เราเน้นยกแล้วก็บักอย่างเดียว
แล้วก็อะไรนะ
เรา บัก กินให้เยอะให้ตัวใหญ่เข้าไว้
ได้ยกเลิกให้แล้วถ้าเรารู้สึกว่า เราไม่อ้วนก็คือเราไม่อ้วน
ใครบอกเพื่อนใครสอน
จริงๆ
อ๋อเพื่อนยกไปให้นะ
ใช่
โอเค มาบอกผอมในใจ
มันมี
ไม่มีอันนั้นของกบหมดแล้ว
เรายังเหลืออะไรอีกอ่ะ
ฮะ
เราก็ขายไปเยอะเยอะแล้วนะ
เพื่อนจะไหวปะล่ะพอยังเอาทวนทวน
ขอดูบูลูกเจี๊ยบดูโชว์บูลูกเจี๊ยบหน่อย
บูลูกเจี๊ยบ
ราคาดีนะครับ
อยู่ไหนแล้วน่ะ
เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทอ่ะ
เอาแล้วเพื่อนไปไหนอะ
อันนี้นี่นี่บูลูกเจี๊ยบ
บูลูกเจี๊ยบนะครับสวัสดีครับ รหัสอะไรวะ D dog เจ็ดสองสี่นะครับ บูลูกเจี๊ยบที่ถามเมื่อกี้ เราบอกว่าพี่พีทตัวน้อยนึงภรรยายังอุ้มไหวเลย เรื่องจริง
เรื่อง แคทเจ็ดสี่ห้า
ร้อยเก้าเก้านะครับ C
ร้อยเก้าเก้าบาท
C เจ็ดสี่ห้า ร้อยเก้าเก้าใครจะยกบล็อกเท่ากับหกนะครับ C เจ็ดสี่ห้า ร้อยเก้าเก้าครับ ยกบล็อกเท่ากับหกได้นะนี้ราคาลดขาดทุนทุกอันครับ
จริง ร้อยเก้าเก้าบาทเท่านั้น น่ารักน่ารักจริงๆจำได้ว่าเคยขาย
อุ้ย ช้อนหัก
พี่ห้อยโทรศัพท์ หมดวาซามิหมด
ขอบคุณครับหมดแล้วครับ
ซี เจ็ดร้อยสี่สิบห้า หมดแล้วค่ะ ซีเจ็ดร้อยสี่สิบห้าหมดแล้วค่ะ
ดีเก้าสามคืออะไรเอ่ย เรายังมีตัวไหนให้ขายอีกพวก
อืมนี่อะไรโก้
เลโก้เหรอ จะมีอีกเหรอ
เหมือนเลย
ก็ขยันหาจริงๆนะ มีเลโก้ครับ เลโก้เผื่อใครรู้สึกว่า เรามีเวลาว่างเยอะ แค่แกะไม่พอเราเอาไปต่อด้วยแต่ว่ามันน่ารักนะมันเป็นแบบอย่างเงี้ยเป็นเซตเอาไปต่อเป็นบ้าน
เลโก้
เดี๋ยวเอาราคาดีๆให้
ราคาต่ำช็อปไหม
ใช่
ช็อปห้าร้อยห้าสิบ
ห้าร้อยยี่สิบบาท
จัดไปครับเปลี่ยนยัง
เป็นเลโก้นะใครจะเอา อี สามสองสามนะห้าร้อยยี่สิบบาท อี สามสองสาม ตัวนี้นะ แต่ต่อมาแล้วน่ารักนะครับต่ำกว่าช็อปนะห้าร้อยยี่สิบบาท
ขายไม่
อี
ขายไม่เกรงใจช็อปเลย
สามสองสามนะ
อีสามสองสามครับห้าร้อยยี่สิบครับ
ตัว Crybaby ให้อีกทีเผื่อใครอยากได้ตัวไหนนะจะไปแล้วครับ เอ่อจะบอกว่าอันนี้เหลือตัวสุดท้ายนะเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทใครจะเอานะ D-Dog เจ็ดสองสี่เป็นบู้เหลือง แล้วก็ ถ้าใครจะเอาตัวนี้ราคาต่ำป้ายเหมือนกัน Crybaby ที่มีแต่หัว อันนี้ครับ
ลาบูบูยังนะ
สามร้อยหกสิบบาทนะ C Cat สี่สองหก
สองหก
C Cat สี่สองหกนะตัวนี้นะ แล้วก็
อ่ะ
ถ้า
บู
ถ้าใครจะเอาตัว Crybaby ตัวนี้
ร้อยยี่สิบสี่หมดแล้วค่ะ
ฮะ ฮะ
นี่ปะ หมดแล้วปะ
อ๋อโอเค
แล้วก็ใครจะเอา Crybaby หน้าไวนิลตัวนี้นะตัวที่หน้าเป็นยางอะครับ วันนี้หกร้อยเจ็ดสิบบาทต่ำกว่าป้ายเหมือนกัน อี สองเก้าหนึ่ง
เก้าหนึ่ง
อี สองเก้าหนึ่ง นะครับ แล้วก็ ถ้าใครจะเอาตัว Crybaby ที่เป็น Power Puff นะ
สี่สิบเอ็ด
ที่ ที่เป็นหนอนวันนี้สี่ร้อยยี่สิบบาท C Cat หนึ่งหนึ่ง นะ C Cat หนึ่งหนึ่ง ตัวนี้นะ C Cat หนึ่งหนึ่ง
สี่สิบเอ็ดนะ
C สิบเอ็ด ถูกต้อง
ครับผม
แล้วก็ใครจะเอาตัว Baby C นักสัตว์นะครับ น่ารักมาก
หกสองหนึ่ง
อันนี้โละเลยหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาท C Cat หกสองหนึ่ง
สี่หกหกสองหนึ่ง
C Cat หกสองหนึ่ง นะ แล้วก็ ใครจะเอากระจกนะอันนี้สี่ร้อยสี่สิบ D-Dog สองสี่ศูนย์ D-Dog สองสี่ศูนย์ อันนี้ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ D-Dog หก แปดหก D-Dog หกแปดหก ไอ้นี่หมดแล้วมั้ง
เหลือเหลือ
ไอ้นี่เหลือหนึ่งตัวสามร้อยเก้าสิบเก้าบาท พี ศูนย์ สอง สอง พี ศูนย์ สอง สอง นะครับ
อ่ะนี่
อันนี้หมดแล้ว
เอาหมดแล้วเหรอ
เยี่ยม หมดไปหลายอย่างแล้วนะใครจะเอาอะไรพิมพ์ได้เลยครับ แล้วก็เรามีบู วี หนึ่ง นะบู วี หนึ่ง ห้าร้อยสามสิบ
บี ศูนย์เจ็ดครับ
รหัสคือ B boy ศูนย์เจ็ด ส่วนบู วี สอง ห้าร้อยสามสิบ เหมือนกัน
บี เจ็ดเก้าห้าครับ
รหัสคือ B boy เจ็ดเก้าห้า นะครับ
เบบี้ทียกเบบี้ทียกบล็อกหกนะ
เบบี้ทียก
อันนี้นะครับเป็นที่ใส่การ์ด card holder นะ อี หนึ่งสองห้าครับ มีราคาสามร้อยเก้าสิบครับ อี หนึ่งสองห้า card holder Crybaby ครับ
โอน โอนได้ภายในวันพรุ่งนี้นะครับแพ็คของวันศุกร์แพ็คของวันศุกร์
วันศุกร์
จบแล้ว
จบแล้วพอกลับบ้านนอน
วันเหงาเหงา
วันเงาเงา
กับการขายของเล่น
อ่ะอีกทีไหม
อ่ะทุกคนอันนี้
ทีท้าย
ท้ายท้ายสองชิ้นสุดท้ายนะ
จบคือ ยาย่า
เรามียาย่าที่หน้าตาน่ารักมากก็คือ
ของเวอร์
น้องเป็นอย่างนี้ขยับตาได้มีกลิ่นหอมและราคาถูกมากหนึ่งร้อยสิบเก้าบาทรหัสคือ E สี่สองหนึ่ง E E
สี่สองหนึ่ง สี่สองหนึ่ง
สี่สองหนึ่ง นะครับ หนึ่งร้อยสิบเก้าบาทต่อตัวแล้วเรามียาย่า วีสอง
บี สอง
เป็น ผลไม้หอมเหมือนกันแล้วก็เป็นตัวผลไม้เป็น วี สอง เนาะอันนี้รหัสคือ D dog เจ็ดสองหนึ่งใครอยากได้อะไร
ดีเจ็ดสองหนึ่ง ร้อยยี่สิบเก้า
เลือกได้นะครับ ไปแล้วขอบคุณมากเลย บุ๊ครับก็เดี๋ยวแก้มผมกลับมาวันศุกร์ แล้วก็วันเสาร์เราไปปากช่องกันครับแต่ว่าเดี๋ยวน้องกลับมาวันศุกร์วันเสาร์เขามีเป็นไลฟ์โอท็อปนะ น่าจะเป็นที่เดอะมอลล์งามเอ้ยเดอะมอลล์บางกะปิครับ ก็ไว้เจอกันนะ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับบ๊ายบายครับ